สวัสดีนะครับ เรามาอยู่กันใน Among the Sleep นะฮะ กับพี่หมีนะครับ ครั้งที่แล้วเราผ่านมาจากสวนสนุกนะฮะ กลับมาพร้อม key item ไป จะไปไหนต่อพี่หมี เอ๊เรียบร้อย เออจะผลักทำไมครับ ชิ้นที่สองมาแล้วเหลืออีกสองชิ้น
Yes, she sounds clearer now, don't you think?
กดปุ่ม ครับ พร้อมที่จะไปแล้วครับ พี่หมีไปก่อนเลย
Come on,
ครับ
we have no time to lose.
มาอุ้มก็ได้ครับ พี่หมีไปพร้อมกันครับ ตบหัวก่อนสองทีครับ ไปพี่หมี ลุย ออกมาที่ไหน ผมก็จำไม่ได้นะ ที่บ้านเหรอ ที่บ้านหลังเก่า อ๋อ บ้านต้นไม้ ใช่ไหม บ้านที่มีต้นไม้อยู่ มีไฟฉายไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ มีมีมี
What is this place?
กอดพี่หมี อะไรนะพี่ หมี
I think we should keep quiet.
พูดเบาๆเหรอ ขอโทษครับ ก็กำลังคุยกับคนดูอยู่ พูดดังกว่านี้ได้ไหม ดังกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวคนดูจะไม่ได้ยิน ข้างหน้ามีประตู ประตูเปิดอยู่ เข้าไปเลยอ่าฮะ อ๋อ เป็น puzzle ใช่ไหมตรงนี้ เก้าอี้
Those floaty things.
ไอ้ที่มันลอยอยู่ตรงนั้นเนี่ย
Memories.
มันน่าจะเป็นส่วนความทรง จำนะ
Maybe the next one is...
อ๋อ นี่ไง ชิ้นหนึ่งอ่ะ ขึ้นมาหยิบ เออ เออ เอามานี่ จิ๊กซอว์มีสามอัน จิ๊กซอว์มาแล้ว เออ ปีนขึ้นไป อันซ้ายล่าง ตรงนี้เปิด พี่หมีไปไหนละ พี่หมี พี่หมี อ๋อ อยู่นี้ ภาพวาด อ้าว ภาพวาดเคลื่อนไหวได้ มีคนจมน้ำเหรอ อ้าว เปิด โอเค อ่า ลงตรงนี้ เราอยู่ที่สะพาน อ๋อ สะพานเมื่อกี้ไง ที่รูปภาพ นี่ เหมือนหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง ข้างหลังนี้เราหรือเปล่า หรืออาจจะไม่เกี่ยว เป็นสะพานที่ไม่มีที่จับ สามารถตกลงไปได้ ไป รีบไปพี่หมี อือคานเร็วกว่าใช่ไหมเออ คานเร็วกว่า ลืมไป เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรตกน้ำ ผมไม่กลัวหรอกครับ เรื่องภูตผีปีศาจ เฮ้ย เอ้า กลับมาที่เดิมนี่ ใช่ไหม ผมกลับมาที่เดิม เมื่อกี้มาจากทางนี้ การที่เรามาจากทางนี้นั้น นั่นหมายความว่า อ้าว เอ้ย งง งงทาง อันนี้มีงู อ๋อ ลิ้นชัก ขึ้นได้ใช่ไหม อ๋อแสดงว่าผมเดินแล้วผมเลี้ยวกลับใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ ปีนมาตรงนี้ ลากไม้เป็นลิ้นชัก ปีนเข้าไปนะอ๋อจำได้แล้วบ้านนี้ ใช่หรือเปล่าบ้านหลังนี้ เข้าไปในบ้าน คฤหาสน์ ใช่หรือเปล่าอาจจะยังไม่ใช่ ลงไป ไฟติดอยู่โอ้โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะ เออ ไฟดับ เออ ดันมา ดันลงไป เอ๊ ทีนี้ก็ข้ามได้แล้ว น้ำตื้นแค่นี้ เดินไป อืม เอ๊ แล้วก็อุ้ยถึงไหมเนี่ย ถึงสิต้องถึงอืม เออโอเค มาด้วยกันนะ ตรงนี้มีไฟอยู่ เปิดประตูอุ้ย อืม เข้าไปก่อนเลย เข้ามาก่อนเลย อยู่ตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้อุ่นๆโอเคนะเราไปละ มีหนอนด้วย เฮ้ยใครเดินอยู่ ออกมาข้างนอก มันน่าจะมีจิ๊กซอว์แถวนี้หรือเปล่า เอานี่ไงจิ๊กซอว์โอ้โห ไม่เห็น กลับไปทางเดิมใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรอยู่ในน้ำตัวอะไรตกน้ำ มีตัวอะไรอยู่ในน้ำ ใครอยู่ในน้ำครับ ให้ผมช่วยไหมครับ ผมดึงขึ้นมาได้นะครับ ไปนู่นแล้ว อ่าอันนี้ ขวามือเหลืออีกหนึ่งอัน ด้านนี้เปิด รูปภาพเป็นบ่อน้ำผู้หญิงคนเดิม จากสะพานข้ามน้ำเป็นบ่อน้ำ เหมือนก้มลงหยิบแล้วก็มาดื่ม แล้วกลายเป็นปีศาจ อ๋อจำได้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วโอ้ตรงนี้ใช่เลย ตรงนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว ตรงนี้มีคนอื่นด้วย ผมจำได้แล้วครับตรงนี้ตรงนี้ไงประตูเปิดทำไม ใช่เลยครับตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมหนาวหนาวครับ ผมเข้ามาวิ่งเล่นแล้วผมหนาวครับตรงนี้ ผมว่าผม มันแค่รองเท้าแน่นอนอย่าไปกลัว เห็นไหมเห็นไหมมันแค่รองเท้า รองเท้าหล่นลงมาจากข้างบน อย่าไปกลัว ผมรีบมาผมรีบไปนะครับผมไม่รบกวน ไม่รบกวนนานหรอกครับ ต้องใช้เก้าอี้ไหมปีนขึ้นไปเลย เฮ้ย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  ใช่ไหม ปึ๊บ ขึ้นไปดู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  ไปแล้ว เธอไปแล้ว ใช่เลยตรงนี้บ้านหลังนี้ มีผีสางนางไม้อยู่ อ้าวออกมาแล้ว มาที่บ่อน้ำ อืม เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ในบ่อน้ำ แต่ผมหยิบไม่ได้ผมปีนไม่ถึงอ๋อมีเก้าอี้อยู่ ผมปีนแล้วนะครับ หมุนใช่ไหม จิ๊กซอว์แน่เลย เก็บจิ๊กซอว์เอ้ยนี่อะไรเนี่ย ไปอันต่อไปกันเลย ครับคุณแม่ ได้มาสองอย่าง เหมือนเป็นกุญแจ ตรงนี้เหรอ กุญแจมา ขอบคุณครับ เฮ้ย อะไรตกน้ำอีกแล้ว นั่นไงนั่นไงเห็นอู้ ยังไม่ได้มองมาทางเราเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมหนาวซะแล้ว อะเออไปด้านไหน ทางกลับอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องไปไหน กลับทางไหน ใครรู้บ้าง อ่าประตู มันน่าจะมีทางมุดไป อ่าฮะอ๋อนี่ไงนี่ไง ใช่ไหม ไม้ออกไป ไม้ออกไป มีคนอยู่ไหมครับ เฮ้ยข้างบนกุญแจนี่ไงเจอแล้ว เก็บมาแล้ว ทำไมต้องมีเสียงด้วย เสียงอะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โห คือแค่เดินผ่านใช่ไหม เราก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศ ชวนขนหัวลุก เก็บอันนี้ก่อน แค่เธอเดินผ่านเท่านั้น ยังไม่ได้มองมาที่เราเลย ใครเคาะอะไรตึงๆๆเนี่ย เดินไปตรงนู้น โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับโอ้โห เมื่อกี้ไล่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เลย เอาดิ ไม่กลัวแล้ว ผมไม่กลัวแล้ว หลบข้างใต้นี้ก่อน จอมันสั่นๆอีกแล้ว เดี๋ยวนะถึงไหมเนี่ยไม่ถึงเก้าอี้ก่อน ตรงลากเออ ขยันเดินจังเลย ไปได้แล้วเออ ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยสาดน้ำมันทำไม โอ้ยังไม่ไปอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องมีเก้าอี้มันต้องมีที่ลากมา อ๋อนี่ไงลิ้นชัก เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นตรงนี้ ดีนะที่มาเมื่อกี้ โอเค ไป ได้เวลาไปแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว เราจะรีบไป คานดีกว่า มาที่บ้านหลังนี้ <laughs> เสียงใครหัวเราะ ปลอดภัยไหมเนี่ยในนี้ ปลอดภัยหรือเปล่า ปลอดภัยหรือเปล่าในนี้ เหมือนจะไม่ปลอดภัยได้ยินเสียงตืดๆมาข้างหลัง เปิดกระจก เปิดเออแล้วก็คานไป เออโอเคโอเค เออเออแอบก่อนแอบก่อน แอบ เธออยู่ทุกที่เลย จิ๊กซอว์มาแล้วครับ ประตูเปิด เป็นคุณแม่อ่านนิทานให้นะฮะแล้วก็ รูปหน้าคุณแม่หายไป เหลือแต่หนังสือ ที่เจ้าหนูน้อยคนนี้ถืออยู่พร้อมตุ๊กตา ก็น่าจะเปรียบเปรยเหมือนเรานะฮะประมาณนั้น เอาละตรงนี้ โอเค ถ้าจำเป็นต้องไปก็ต้องไป เออเออ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะ เสียงเท้า เดินอยู่แถวไหนกันนะ ตรงนี้ไปไม่ได้ต้องปีน ปีนไปไหนล่ะ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ เออเออรูปภาพ ยังไงยังไง ไปไหน อ๋อเราต้องไปตรงนี้ใช่ไหมโอ้โห ไหนอะไหนอะ ไหน อือ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อยู่ไหนเนี่ย ได้ยินแต่เสียง อ่าฮะ อ่าฮะ รีบคลานไป รีบคลานไป เอ่อ ต้องไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องไปไหน ปีนตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เหมือนจะไม่ใช่ อ๋อ ตรงนี้ เร็วเร็วเร็วรีบไป รีบไป อือฮึ โอเค มาด้านนี้ คลานต่อ ได้ยินเสียงอะ แต่ไม่มีตัวตน โอ้ โห โอ้โห มาตอนไหน ไปที่อื่นเลยนะ อ๋อ สลายได้ใช่ไหม โอเค โอเคนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เออ มีไหมล่ะ อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า แอบตรงนี้ได้ไหม แอบตรงนี้ก่อน โอเค เออ อยู่แถวนี้แน่นอนฮะ เราต้องไปไหนเนี่ย เออเออมาห้องนี้ โอ้ ข้างหลังแน่เลย หลบตรงนี้ก่อน ไม่มีคนอยู่ โอเค เฮ้ย นี่ไงเดินเข้ามาแล้ว โอ้โห เออเฮ้อเออ เออ ไม่เห็น ไม่เห็น โอเค ไปแล้ว ไปแล้วนะ ชัวร์นะ เราต้องปีนไปข้างบนใช่ไหม ใช่หรือเปล่า จำไม่ได้ ตรงนี้ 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 เฮ้ย เปิดยาก เปิดเย็น โอเค คานไป โอเค
The next memory.
ความทรงจำต่อไป นี่คือผ่านแล้วใช่ไหม เอ๊ กลับมาถึงตรงนี้แล้ว
Ah, we're back.
เรากลับมาแล้ว พี่หมี อุ้มหน่อยครับ เมื่อกี้ไม่ได้อุ้มพี่หมีเลย ไป โอ้ยลายตา <laughs> เป็นเกมที่เล่นแล้วลายตามาก
What was that? That thing?
นั่นอะไร อ๋อ เมื่อกี้นั่นเหรอ
She seemed so sad and desperate.
เธอดูแบบเศร้ามากเลยนะ
Huh.
อือฮึ เศร้าแต่เรากลัว โอเค